อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ แปดจุดสาม ค่ะ คณิตศาสตร์ป หก เล่มสอง บทที่ แปด วงกลมค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวทค่ะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบเก้า แบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็จะตรงกับหัวข้อเรื่องการสร้างวงกลมโดยใช้วงเวียนค่ะ ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าให้เราใช้วงเวียนในการสร้าง เพราะฉะนั้นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้ในการสร้างวงกลมในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็คือวงเวียนค่ะ เรามีวงเวียนนะคะ แล้วเราก็ต้องมีไม้บรรทัดด้วยค่ะ เพื่อเวลาเรากางรัศมีนะคะ เราก็จะได้ ใช้ไม้บรรทัดในการ ในการทาบ แล้วก็เอาวงเวียนเนี่ย กางออกมาให้ได้รัศมีตามที่กำหนดนะคะ แล้วก็มีดินสอค่ะ อ่า ทีนี้ พอเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ เราก็ทำการสร้างได้เลยค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากำหนดจุดศูนย์กลางหรือจุดกำเนิดขึ้นมาก่อนนะคะ ข้อนี้วงกลมนอ เราก็จะสร้างจุดนอค่ะ สร้างจุดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวอักษรนอหนูค่ะ จากนั้น เขาให้เราทำวงกลมที่รัศมียาวสองเซนติเมตรใช่ไหมคะ เราก็นำไม้บรรทัดมาเลยค่ะ แล้วเราก็กางวงเวียนให้ได้สองเซนติเมตรค่ะ โดย เริ่มจากศูนย์นะคะ แล้วก็กางไปถึงเลขสองแบบนี้เลยค่ะ อพอเรากางวงเวียนแล้วนะคะ เราก็จะนำจุดปลายแหลมของวงเวียนนะคะ ปักไปที่จุดนอ ก็คือจุดตรงนี้นะคะ ที่เป็นจุดไม่ใช่ที่ตัวอักษรนอหนูนะคะ ที่จุดค่ะ เราปักไปเลยค่ะ แล้วเราก็จับให้แน่นนะคะ แล้วเราก็ทำการวาดวงกลมค่ะ เวลาเราจับวงเวียนค่ะ เหมือนเดิมให้เราจับที่ตรงนี้นะคะ เราอย่าจับสองขาแล้ววาดนะคะ มันจะทำให้วงกลมรัศมีเราคลาดเคลื่อนได้ค่ะ อ่ะ ทีนี้พอเรา วาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาเขียนรัศมีให้รูปวงกลมด้วยนะคะ ก็คือสองเซนติเมตร เราก็จะได้ข้อที่หนึ่งแล้วค่ะ สร้างรูปวงกลมนอที่มีรัศมียาวสองเซนติเมตรตามคำสั่ง ในการสร้างวงกลมของข้อที่หนึ่งค่ะ ทีนี้ต่อมาในข้อที่สอง สำหรับใครที่ดูวิธีการสร้างในข้อแรกไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองเขาบอกว่าวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเก้าเซนติเมตร พร้อมกำหนดชื่อวงกลม อ่ะทีนี้เนื่องจากในการสร้างวงกลมนะคะ เราจะ กางวงเวียนออกเป็นรัศมีในการสร้าง เราจะไม่กางให้เท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา เก้า เซนติเมตร แต่ เราสามารถหารัศมีได้ค่ะ ความยาวของรัศมีเท่ากับครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ รัศมีของข้อนี้ก็จะเท่ากับ เศษเก้าส่วนสอง หรือเท่ากับ สี่จุดห้า เซนติเมตรนั่นเอง ก็คือรัศมีเนี่ยยาวเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ ก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตร อ่ะทีนี้เราก็ทราบแล้วว่ารัศมีของข้อนี้คือ สี่จุดห้า เซนติเมตร เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลยค่ะ ขั้นแรกเรากำหนดจุดศูนย์กลางหรือจุดกำเนิดนั่นเอง กำหนดจุดไว้นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อ เราจะให้มันชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ให้เป็นวงกลม N ก็ได้ค่ะ อ่า วงกลม N ทีนี้พอเราตั้งชื่อให้มันแล้วนะคะ เราก็นำไม้บรรทัดมาเลยค่ะ วางทาบ แล้วเราก็ กางวงเวียนออกให้ได้รัศมี สี่จุดห้า เซนติเมตรนะคะ ไม่ใช่กางเก้านะคะ ไม่ใช่กางเก้าเซนติเมตรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่า เก้า เซนติเมตรเนี่ยเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ แต่รัศมีเนี่ยยาวแค่ครึ่งเดียวก็คือยาวแค่ สี่จุดห้า ค่ะ เราก็กางแค่ สี่จุดห้า พอ อ่า แบบนี้เห็นไหมคะ อ่า พอเรากางแล้วเนาะ ถ้าวงเวียนที่ได้มาตรฐานเนี่ย ตรงนี้มันจะล็อกเลย มันจะวงเวียนเราของเราจะไม่ขยับเขยื้อนอะไรเลยนะคะ อ่า เวลาเราจับในการวงนะคะ เราจับตรงนี้ที่เขามีให้จับ ห้ามจับสองขาอย่างนี้นะคะ ถ้าจับสองขาปุ๊บ เรามีโอกาสที่จะทำรัศมีของเราคลาดเคลื่อนได้เนาะ อ่ะ เรามาจับตรงนี้ มีที่ให้จับนะคะ เราเอาปลายปลายเข็มแหลมๆเนี่ย ปลายเข็มตะปูตรงนี้นะคะ ปักไปที่จุด ที่จุดศูนย์กลางนะ ไม่ใช่ปักที่ตัว N นะ ที่จุดศูนย์กลางนะคะ ตรงนี้ที่เราจุดไว้ค่ะ อ่ะ ปักปุ๊บ เราก็ทำการวาด อ่ะ อันนี้เวลานักเรียน น้องๆนักเรียนกำหนดจุดศูนย์กลางนะคะ ก็พยายามกำหนดให้มันลงมาตรงกลางหน่อยเนาะ ตรงกลางกระดาษหน่อย เพราะไม่งั้นก็จะเกิดแบบนี้ได้ก็คือ เรากำหนดจุดศูนย์กลางเนี่ย มัน มันอยู่ชิดบนมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้เราวาดมาโดนโจทย์ได้เนาะ ก็จะทำให้ไม่สวยงามนะคะ อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มา ลากเส้นผ่านศูนย์กลางให้เขาหน่อย เพราะว่าเขาสั่งมาเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมคะ อ่า ก็เขียนเลยว่า เก้า เซนติเมตร เราก็จะได้แล้วค่ะว่าวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว เก้า เซนติเมตร ที่มีชื่อว่าวงกลม N ค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางยาว เก้า เซนติเมตร ก็จะมีรัศมีแค่ สี่จุดห้า เซนติเมตร เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ